กราบสวัสดี และผู้ติดตามนะคะ ยโสธรานะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์อยู่ที่หน้าศาลท้าวมหาพรหมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นศาลที่สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2524 ก่อนอาจารย์เกิดตั้งหลายปีนะคะ เพราะอาจารย์ เกิดตั้ง 2527 นะคะ ทุกวันนี้ก็อายุ 38 ย่างเข้า 39 แล้วนะคะ 30 กว่าปีมาแล้วนะคะ ดังนั้น 24 ปี 2524 นี้ก็คือจะอายุ ก็จะมากขึ้นไปกว่านั้นอีกนะคะ ท่านผู้ชม ศาลแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในยุคนั้นนะคะ มีการเลือกวันเดือนปีในการกำหนดนะคะ เทวองค์การนะคะ ในการสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นจุดพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในการ ให้เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชานะคะ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แห่งนี้นะคะ ถ้าจะกล่าวไปโดยจริงๆแล้วนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะ ถ้ามีแหล่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นพื้นที่เก่าแก่โบราณนะคะ ถ้ามีการ ฉลองนะคะ วันอย่างเช่น มีการทำบุญขึ้นปีใหม่นะคะ มีวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็มีวันบวงสรวงประจำปีนะคะ ของแต่ละศาลของแต่ละที่ของพื้นที่ แล้วก็มีการต้อนรับเจ้าเมืองคนใหม่ หรือผู้ว่าราชการคนใหม่ที่จะเข้ามาในพื้นที่นะคะ ควรจะให้แต่ละหน่วยงานมีการจัดนะคะ มีการจัด เครื่องพิธีการนะคะ ที่จะวันที่เจ้าเมืองคนใหม่นั้น หรือผู้ว่าราชการคนใหม่นั้นเข้ามารับตำแหน่งนะคะ ก็สามารถที่จะ ขี่รถนะคะ ประจำตำแหน่งของผู้ว่านั้นนะคะ ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ที่มีการกำหนดขึ้น ซึ่งถือว่าให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นพื้นที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ ไม่ว่าแต่เป็นวัดบูรพาราม ไม่ว่าแต่จะเป็น พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ไม่ว่าแต่จะเป็นศาลปู่สะโบราณนะคะ แล้วก็ไม่ว่าแต่จะเป็นศาลท้าวมหาพรหมอยู่ด้านหน้านะคะ ของ หน่วยงาน ตำรวจนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะคะ ก็น่าจะใช้เป็นพื้นที่หนึ่งในการต้อนรับ แล้วก็ให้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานนั้นนะคะ จัดการต้อนรับท่านผู้ว่าก็ได้ หรือนะคะ เป็นการจัดงานประจำปีนะคะ ในศาลนั้นเพื่อเป็นการเชิดชูเป็นการสมโภชนะคะ เป็นการยกย่องนะคะ เพื่อไม่ให้พื้นที่สำคัญเหล่านี้ถูกลบเลือนไปตามกาลเวลา และผู้คนที่เดินทางเข้ามาก็จะได้รับรู้รับทราบว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกพื้นที่หนึ่งที่สามารถเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาได้นะคะ ทุกท่านสามารถเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาได้ สามารถใช้ ธูปนะคะบูชาทั้ง4ทิศนะคะเครื่องบูชา4ชุดพวงมาลัย4พวงนะคะแล้วก็เทียนนะคะที่ปักไว้ซ้ายขวา4ทิศก็สามารถที่จะมาสักการะบูชาท้าวมหาพรหมอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้นะคะดังนั้นถ้า ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์มีการขึ้นบ้านใหม่นะคะมีการขึ้นห้างร้านใดๆต่างๆก็สามารถที่จะมาแวะเวียนขอพรต่อองค์ท้าวมหาพรหมเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลได้นั่นเองนะคะ ซึ่งคาถาบูชาท้าวมหาพรหมนะคะก็จะเป็นในลักษณะของโอมมหาพรหมามหาเทวานมามิอิติภควโน พุทโธอิติปิโส พระพรหมมหานะอิติปิโสพระพรหมมะเทวาจิตตังภควโตอิติปิโสเทวานังสวหะสวโหมนะคะแล้วก็เครื่องในการที่เราทำการสักการะบูชาก็คือโสทายะหังพันเต อาหาเยนะสัมพุทโธภควาติท้าวมหาพรหมทาดาอิติธรรมโมภควาตินะคะ แล้วก็จะมีการเติมตะเกียงเติมน้ำมันด้วยดังนั้นอาจารย์ยโสธราจึงมีความคิดว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือพื้นที่ที่มีความสำคัญของจังหวัดสุรินทร์ควรมีการรื้อฟื้นนะคะแล้วก็ควรจะต้องมีการแสดงมหรสพหรือมีการสมโภชในแต่ละหน่วยงานเพื่อเชิดชูแล้วก็เพื่อยกย่องสถานที่ของตนเองที่มีการถูกสร้างขึ้นมาแล้วถ้าอย่างนั้น พื้นที่เหล่านี้และสิ่งเหล่านี้จะถูกลบเลือนไปตามกาลเวลานะคะจะถูกลบเลือนกาลเวลาถ้าสมมติว่าศาลนี้ตั้งอยู่หน้า หน่วยงานตำรวจตำรวจก็จะเป็นผู้รับผิดชอบไปถ้าศาลปู่สระโบราณอยู่หน้าโรงเรียนนะคะแล้วก็โรงพยาบาลก็ให้มีการประชุมกันแล้วก็ร่วมกันในการจัดงาน ต่างๆนั้นไปได้นะคะหรือว่าพื้นที่นั้นอยู่ใกล้หน่วยงานใดก็ให้หน่วยงานนั้นเป็นผู้รับผิดชอบในแต่ละปีไปนะคะอาจจะมีการจัดงานประกอบประจำปีงานบวงสรวงประจำปีงานสมโภชประจำปีงานฉลองหรืองานทำบุญหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในหน่วยงานนั้นนะคะมาบรรจุหรือมาประจำณหน่วยงานนั้นก็สามารถที่จะจัดนะคะสมโภชสักการะบูชาวันทาได้นะคะซึ่ง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นการ เชิดชูแล้วก็ประโคมให้ ผู้คนได้หันเข้ามากราบไหว้บูชาเป็นที่พึ่งทางจิตใจอีกพื้นที่หนึ่งที่มีความจำเป็นและสำคัญบางทีเย็นๆมาบอกว่าเดี๋ยวไปไหว้ท้าวมหาพรหมหน้าสถานีตำรวจดีไหมตอนเย็นเขามีการรำถวายตรงนั้นตรงนี้นะคะอาจจะมีการรำนางอัปสรามีการรำนางอัปสรหรือมีการรำ นางสาวสวรรค์หรืออะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาชื่นชมมาดู ต่างๆ ก็จะเป็นงาน อีกชนิดหนึ่งไปได้ แล้วก็ผู้ที่ทำการได้รำก็จะมีการรับนะคะงานตลอดแล้วก็จะมีงานทำตลอดด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าแต่โรงเรียนสถานที่แสดงนาฏศิลป์นาฏศาสตร์ต่างๆ ดนตรีปี่พาทย์ต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นมากมายนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้ยังคงและดำรงอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นอาจารย์จึงมีความคิดว่าควรมีการจัดการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มีการ ประกาศนะคะให้พื้นที่ที่มีความสำคัญนะคะทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นศาลท้าวมหาพรหมไม่ว่าสระปู่สระโบราณนะคะ แล้วก็ไม่ว่าแต่ที่ใด ๆ ก็ตามนะคะ ให้กำหนดขึ้นมานะคะ แต่ละที่แล้วก็ให้ทุกคนได้เดินเวียนไหว้นะคะสักการะบูชาให้ครบ แต่ละพื้นที่นี้เพื่อความเป็นสิริมงคลในรอบปีก็น่าจะเป็นกิจกรรมและประเพณีดีๆ อีกประเพณีหนึ่งนะคะ ที่มีการทิ้งเอาไว้ในประวัติศาสตร์นะคะ ท้องถิ่นเมืองสุรินทร์ค่ะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ จากอาจารย์ยโสธราค่ะ